เส้นสองตัวแปรค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองเนาะ เรามาถึงข้อที่แปดแล้วนะคะ วิมลมีเงินเก็บอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ ส่วนหนึ่งนำเงินไปฝากธนาคารเพื่อรับดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ อีกส่วนหนึ่งนำเงินไปลงทุนนะคะ เพื่อรับเงินปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ จ้ะ สิ้นปีมีรายได้รวมกัน สี่พัน บาทอ่ะ อยากทราบว่าวิมลนำเงินไปลงทุนแต่ละประเภทเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่านะ เขามีเงินนะ เขามีเงินเก็บอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ส่วนหนึ่งนำเงินไปฝากธนาคารเพื่อรับดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่า ส่วนที่นำเงินน่ะไปฝากธนาคารนะ ตรงเนี้ยครูให้เป็น x ละกันนะ เออ นะคะ ดังนั้นให้ <coughs> โทษค่ะ <coughs> อ่ะ ให้ ให้ x นะคะ แทน ให้ x นะ แทนเงิน ที่วิมล ให้ x แทนเงินที่วิมลนำไปฝากธนาคารค่ะ ให้ x แทนเงินที่วิมลนำไปฝากธนาคารนะคะ ต่อไปเลย อีกทำไมเอ่ย อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนำเงินไปลงทุนถูกไหมนะคะ อีกส่วนหนึ่งนั้นนำเงินไปลงทุนเพื่อรับเงินปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือให้ y นะคะ แทนเงิน ที่วิมลนำไปลงทุนนะคะ อ่า เพื่อรับเงินปันผลนะจ๊ะ อ่ะ ตอนเนี้ยคือวิเงินเนี่ยเขามีเงิน วิ วิมลเขามีเงินอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทใช่ไหมล่ะ เออ จากสมการนะนะคะ ก็เนี่ย x เนี่ยบวก y เนี่ยต้องเท่ากับทำไมเอ่ย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะให้เป็นสมการที่หนึ่งนะ ต่อมาค่ะ อ่านจุดดีๆนะ นำเงินไปฝากธนาคารเพื่อรับดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ฝากธนาคารคือเป็นเท่าไหร่คะ x ใช่ไหม สองเปอร์เซ็นต์ ก็ สองส่วนร้อยนะ สองส่วนร้อยของใคร x นะคะ บวกกับอะไรคะ ดูนะ นำเงินไปลงทุนได้รับเงินปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็ สี่ส่วนร้อย เงินปันผลคือเท่าไหร่ y นะคะ สี่ส่วนร้อย y นะ <coughs> สี่ส่วนร้อย y นะ เท่ากับเท่าไหร่ นี่ไง มีรายได้รวมกัน สี่พัน ก็ อ่า สี่พัน แบบนี้นะคะ สี่พัน แบบนี้นะ โอเค จากนั้น อันนี้ก็จะเป็น อ่า สมการที่สองครูนะ โอเค อยากทราบว่านะคะ ลงทุนแต่ละประเภทเท่าไร นั่นเอง อ่ะ จากตรงเนี้ย เหมือนเดิม มันเป็นทำไมนะ มันเป็นส่วนร้อยอ่ะ ไม่ดู ดูไม่สวยงาม เออ พูดงี้ดีกว่า ครูก็เลยเอา หนึ่งร้อย คูณตลอดสมการเลยนะคะ นะ เออ นะ หนึ่งร้อย คูณตลอดสมการนะคะ หนึ่งร้อย คูณสมการที่สองนะ ตลอดเลย ก็จะเป็น <coughs> หนึ่งร้อย คูณกับสอง คูณหนึ่งร้อย แบบเนี้ยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูตัดให้ดูนะ หนึ่งร้อย คูณกับสี่ส่วนด้วยหนึ่งร้อย แบบนี้นะจ๊ะ เท่ากับ สี่พัน คูณกับหนึ่งร้อย แบบนี้ค่ะ ตัด ตัดไปเลย ตัด ตัดไปเลยนะจ๊ะ อืม ถูกไหม เราก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกอะไรคะ บวก สี่ วาย นะ สอง เอ็กซ์ บวก สี่ วาย เท่ากับเท่าไหร่ สี่ แล้วตามด้วยสี่แล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้เลย นะจ๊ะ เออ จากนั้นอันนี้เป็นสมการที่สามนะ เป็นสมการที่สามนะ อืม ยังไงต่อ นะคะ ยังไงต่อนะ ก็ อืม อืม เราก็มาดูข้างบนค่ะ นะ ข้างบนนะ ก็จะเป็น อืม เดี๋ยวนะ <coughs> อืม มองดูเลขมันก็ใช้ได้ ทำได้แหละ แต่มองดูเลขมันเยอะ <laughs> น้องๆอย่าเพิ่งจดนะ ฟังให้เข้าใจก่อน <laughs> เอาแบบนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะสั้นกว่า ครูใช้วิธีการดึงตัวร่วมแล้วกันนะคะ ดูนะ สองส่วนด้วยหนึ่งร้อย นะคะ คูณกับ x บวกอะไรเอ่ย นี่นี่คูณนี่นะสองส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะ คูณกับ x ก็ได้สองส่วนหนึ่งร้อย x ใช่ไหม ดังนั้นสองส่วนหนึ่งร้อยคูณอะไรเอ่ยได้ เอางี้ง่ายๆคือสองคูณอะไรได้สี่ สองคูณสองถูกปะ ก็เป็นสอง y แบบนี้ นี่ไง สอง เวลาการคูณอะนะคะสองคูณสองเป็นสี่ใช่ไหมล่ะคะ ข้างล่างก็คูณตัวล่างนี้เป็นหนึ่งไง ก็ได้เป็น สี่ส่วนหนึ่งร้อย y นี่ไง ดึงตัวร่วมนี้จะง่ายกว่า นะคะ เท่ากับ สี่พัน แบบนี้นะ อืม ก่อนอื่นฟังให้เข้าใจก่อน ก่อนที่จะลอกนะคะ ครูพูดตรงๆเลยนะ ก็เป็น x บวก สอง y เท่ากับอะไร อันเนี้ยมันทำไมเอ่ย มันคูณอยู่ใช่ไหม ก็ย้ายมาฝั่งนี้สินะคะ นะ เออ คูณอยู่ใช่ไหม ย้ายมาหาร ถูกไหม แต่หารเนี่ยก็ อ่า เป็นหารเป็นคูณกับเศษกับส่วนเลย ก็จะเป็นหนึ่งร้อยส่วนสองแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้ก็จะลองดูดูง่ายหน่อย สอง หนึ่ง สอง อ่า สอง สอง สี่ นี่ แล้วเราก็จะได้เป็น x บวกอะไรคะ สอง y เท่ากับ สอง ก็เติมศูนย์อีกกี่ตัว สาม กับสอง นะ นี่เป็น สองแสนเลย อันนี้ก็เป็นสมการที่สามค่ะ เราจัดรูปใหม่ไง นะคะ อ่ะ จัดรูปสมการที่สองละกัน ตึกๆ อ่ะ แบบนี้ เราก็ดูตรงนี้ค่ะ สมการที่หนึ่ง คืออันนี้นะ สมการที่หนึ่งคืออันข้างบนนะ เป็น x บวก y เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น ค่ะ กับสมการที่สามค่ะตอนนี้ x บวก สอง y เท่ากับ สองแสน ค่ะ ทำไมเอ่ย เอามาลบกันไหม เออ เอาสมการที่สามลบสมการที่หนึ่งกันดีกว่า นะ สามลบหนึ่ง นะคะ เอาสมการที่สามลบสมการที่หนึ่งนะ จะได้เป็น x ลบ x หายไปเลย สอง y ลบ y เหลือ y เดียว เท่ากับ เนี่ยได้คำตอบเลยเนี่ยเห็นไหม y ด้วย สองแสนลบ แสนสอง <laughs> เหลือ แปดหมื่น เห็นไหม เสร็จเลยอ่ะ นะ จากนั้น แทน y แทน y ในสมการที่อะไรดี แทน y ในสมการที่หนึ่งไหม นี่นี่นะ แทน y ในสมการที่หนึ่ง จะได้ว่า x บวก y คือ แปดหมื่น เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น อ่ะ x คือเท่าไหร่ นี่ แปดหมื่น มันบวกอยู่ย้ายไปทำไม ลบใช่ไหม ก็เท่ากับ หนึ่งแสนสอง หนึ่งแสนสองหมื่น ลบกับ แปดหมื่น x ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ สี่หมื่น นั่นเอง x ก็คือ สี่หมื่น นะ อ่า เนี่ยคือคำตอบแล้วค่ะทุกคน y คือ แปดหมื่น x คือ สี่หมื่น นะ อ่า ซึ่ง x คืออะไร คือแทนเงินที่วิมลนำไปฝากธนาคาร ส่วน y คืออะไร เงินที่วิมลนำไปลงทุนเพื่อรับเงินปันผล สรุปนิดนึงทุกคน ดังนั้น วิมลนำเงิน ไปฝากธนาคาร กี่บาทคะ สี่หมื่น บาท ก็คือ x ใช่ไหม และนำเงินไปลงทุน อ่า และ อุ้ย และ โอ้ย และ อ้าว นำเงินไปลงทุนเพื่อรับเงินปันผล เพื่อรับเงินปันผล นะคะ แปดหมื่น บาทนั่นเอง นะ เสร็จแล้วนะคะ โอเค นะ ก็ฟังให้เข้าใจก่อน